2. โสภณวรรค หมวดว่าด้วยผู้ทำบริษัทให้งาม 1. ปริสาสูตร ว่าด้วยบริษัท พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้เป็นผู้ประทุษร้ายบริษัท บุคคลสี่จำพวกไหนบ้าง คือ 1. ภิกษุผู้ทุศีลมีธรรมเลวทราม 2. ภิกษุณีผู้ทุศีลมีธรรมเลวทราม 3. อุบาสกผู้ทุศีลมีธรรมเลวทราม 4. อุบาสิกาผู้ทุศีลมีธรรมเลวทราม ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้แลเป็นผู้ประทุษร้ายบริษัท ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้เป็นผู้ทำบริษัทให้งาม บุคคลสี่จำพวกไหนบ้าง คือ 1. ภิกษุผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม 2. ภิกษุณีผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม 3. อุบาสกผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม 4. อุบาสิกาผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้แลเป็นผู้ทำบริษัทให้งาม ปริสาสูตรที่ 1 จบ 2. ทิฏฐิสูตร ว่าด้วยทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการ ย่อมดำรงอยู่ในนรกเหมือนถูกนำไปฝังไว้ ธรรมสี่ประการอะไรบ้าง คือ 1. กายทุจริต ความประพฤติชั่วด้วยกาย 2. วจีทุจริต ความประพฤติชั่วด้วยวาจา 3. มโนทุจริต ความประพฤติชั่วด้วยใจ 4. มิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิด ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แล ย่อมดำรงอยู่ในนรกเหมือนถูกนำไปฝังไว้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้ย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์ เหมือนได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ ธรรมสี่ประการอะไรบ้าง คือ 1. กายสุจริต ความประพฤติชอบด้วยกาย 2. วจีสุจริต ความประพฤติชอบด้วยวาจา 3. มโนสุจริต ความประพฤติชอบด้วยใจ 4. สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แล ย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์ เหมือนได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ ทิฏฐิสูตรที่ 2 จบ 3. อกตัญญุตาสูตร ว่าด้วยความเป็นผู้ไม่รู้คุณและความเป็นผู้รู้คุณ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการย่อมดำรงอยู่ในนรกเหมือนถูกนำไปฝังไว้ ธรรมสี่ประการอะไรบ้างคือ 1. กายทุจริต 2. วจีทุจริต 3. มโนทุจริต 4. อกตัญญุตา อกตเวทิตา ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แล ย่อมดำรงอยู่ในนรกเหมือนถูกนำไปฝังไว้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้ ย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์ เหมือนได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ ธรรมสี่ประการอะไรบ้างคือ 1. กายสุจริต 2. วจีสุจริต 3. มโนสุจริต 4. กตัญญุตา กตเวทิตา ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แล ย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์ เหมือนได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ อกตัญญุตาสูตรที่3จบ 4. ปาณาติปาตีสูตร ว่าด้วยผู้ฆ่าสัตว์และผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการ ย่อมดำรงอยู่ในนรกเหมือนถูกนำไปฝังไว้ ธรรมสี่ประการอะไรบ้างคือ 1. เป็นผู้ฆ่าสัตว์ 2. เป็นผู้ลักทรัพย์ 3. เป็นผู้ประพฤติผิดในกาม 4. เป็นผู้พูดเท็จ ละถึง 1. เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ 2. เป็นผู้เว้นขาดจากการลักทรัพย์ 3. เป็นผู้เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม 4. เป็นผู้เว้นขาดจากการพูดเท็จ ละถึง ปาณาติปาตีสูตรที่4จบ 5. ปฐมมรรคสูตร ว่าด้วยมรรคสูตรที่1ละถึง 1. มีมิจฉาทิฏฐิเห็นผิด 2. มีมิจฉาสังกัปปะดำริผิด 3. มีมิจฉาวาจาเจรจาผิด 4. มีมิจฉากัมมันตะกระทำผิด ละถึง 1. มีสัมมาทิฏฐิเห็นชอบ 2. มีสัมมาสังกัปปะดำริชอบ 3. มีสัมมาวาจาเจรจาชอบ 4. มีสัมมากัมมันตะกระทำชอบ ละถึง ปฐมมรรคสูตรที่5จบ 6. ทุติยมัคคสูตร ว่าด้วยมรรคสูตรที่สอง ละถึง 1. มีมิจฉาอาชีวะเลี้ยงชีพผิด 2. มีมิจฉาวายามะพยายามผิด 3. มีมิจฉาสติระลึกผิด 4. มีมิจฉาสมาธิตั้งจิตมั่นผิด ละถึง 1. มีสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ 2. มีสัมมาวายามะพยายามชอบ 3. มีสัมมาสติระลึกชอบ 4. มีสัมมาสมาธิตั้งจิตมั่นชอบ ละถึง ทุติยมัคคสูตรที่6จบ 7. ปฐมโวหารปถสูตร ว่าด้วยครรลองแห่งโวหารสูตรที่หนึ่ง ละถึง 1. เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ไม่ได้เห็นว่าได้เห็น 2. เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ไม่ได้ฟังว่าได้ฟัง 3. เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ไม่ได้ทราบว่าได้ทราบ 4. เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ไม่ได้รู้ว่าได้รู้ ละถึง 1. เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ไม่ได้เห็นว่าไม่ได้เห็น 2. เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ไม่ได้ฟังว่าไม่ได้ฟัง 3. เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ไม่ได้ทราบว่าไม่ได้ทราบ 4. เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ไม่ได้รู้ว่าไม่ได้รู้ ละถึง ปฐมโวหารปถสูตรที่7จบ 8. ทุติยโวหารปถสูตร ว่าด้วยครรลองแห่งโวหารสูตรที่สอง ละถึง 1. เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ได้เห็นว่าไม่ได้เห็น 2. เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ได้ฟังว่าไม่ได้ฟัง 3. เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ได้ทราบว่าไม่ได้ทราบ 4. เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ได้รู้ว่าไม่ได้รู้ ละถึง 1. เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ได้เห็นว่าได้เห็น 2. เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ได้ฟังว่าได้ฟัง 3. เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ได้ทราบว่าได้ทราบ 4. เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ได้รู้ว่าได้รู้ ละถึง ทุติยโวหารปถสูตรที่8จบ 9. อหิริกะสูตร ว่าด้วยผู้ไม่มีหิริและผู้มีหิริ ละถึง 1. เป็นผู้ไม่มีศรัทธา 2. เป็นผู้ทุศีล 3. เป็นผู้ไม่มีหิริ 4. เป็นผู้ไม่มีโอตตัปปะ ละถึง 1. เป็นผู้มีศรัทธา 2. เป็นผู้มีศีล 3. เป็นผู้มีหิริ 4. เป็นผู้มีโอตตัปปะ ละถึง อหิริกะสูตรที่9จบ 10. ทุสศีลสูตร ว่าด้วยผู้ทุศีลและผู้มีศีล ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสี่ประการย่อมดำรงอยู่ในนรกเหมือนถูกนำไปฝังไว้ ธรรมสี่ประการอะไรบ้างคือ 1. เป็นผู้ไม่มีศรัทธา 2. เป็นผู้ทุศีล 3. เป็นผู้เกียจคร้าน 4. เป็นผู้มีปัญญาสาม ละถึง 1. เป็นผู้มีศรัทธา 2. เป็นผู้มีศีล 3. เป็นผู้ปรารภความเพียร 4. เป็นผู้มีปัญญา ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แล ย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์ เหมือนได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ ทุสศีลสูตรที่10จบ โสภณวรรคที่2จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. ปริสาสูตร 2. ทิฏฐิสูตร 3. อกตัญญุตาสูตร 4. ปาณาติปาตีสูตร 5. ปฐมมัคคสูตร 6. ทุติยมัคคสูตร 7. ปฐมโวหารปถสูตร 8. ทุติยโวหารปถสูตร 9. อหิริกะสูตร 10. ทุสศีลสูตร